รู้สึกถึง energy รู้สึกถึงความตั้งใจแล้วก็ความพยายามที่ดี เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดไม่มีพลังของเขา มันก็คงทำให้หมู่บ้านนี้ค่อยๆเงียบเหงาแล้วก็ตายไป แต่นับจากวันนี้พี่คิดว่ามันก็คงจะมีทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น แล้วก็ทำให้แบบ อ่า energy ของเขาคงทำให้ส่งต่อให้หมู่บ้านนี้มีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ
ครับผมนะครับในงานวันนี้นะครับ งานออนซอนเมืองห้วยเกิ้งนะครับ เอิ้นกันมะมวนส่วนกันมาแซ่ครับ ก็เป็นพื้นที่การนำเสนอการถอดบทเรียนการนำเสนอผลงานจาก สอง พื้นที่ในอุดรธานีของเรานะครับ ก็คือพื้นที่ในเขตอำเภอวาปีตำบลห้วยเกิ้งของเรานะครับ ก็จะมีโรงเรียนห้วยเกิ้งพิทยาคารนะครับ ในบูธก็จะเป็นเรื่องของหน้ากากงิ้ววัฒนธรรมร่วมจีนลาว จีนอีสานนะครับ ผ้าผะเหวดเรื่องราว แปด หมู่บ้านในตำบลห้วยเกิ้ง แล้วก็ งานหัตถกรรมตีมีดอะไรต่างๆ
มีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ในตำบลห้วยเกิ้ง ไม่ว่าจะเป็น signature ต่างๆ แต่ละหมู่บ้านนะครับ ทั้ง แปด หมู่บ้านที่เราจะรวบรวมมาไว้ในหมู่บ้านเดียว
อันที่สองครับจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งโสคูณเทศบาลตำบลห้วยเกิ้งนะครับก็ทำเรื่องของวิถีสมุนไพรนะครับลูกประคบแฟนซีจากเด็กๆชั้นประถมศึกษานะครับ
จะมีถุงเท้าข้าวสารตัวสมุนไพรแล้วก็การบูนค่ะ เราให้เข้ามาทำค่ะ แล้วก็สามารถนำกลับได้เลยค่ะ
แล้วก็อีกบูธหนึ่งครับของโรงพยาบาลห้วยเกิ้งนะครับพูดถึงเรื่องของ Student Care คือคือนักเรียนการดูแลผู้ป่วยการดูแล ผู้สูงอายุในชุมชน แล้วก็เรื่องของการบำบัดรักษาด้วยพืชสมุนไพรนะครับ
นี้เรามีทั้งสมุนไพรนะครับ ยาพอกเข่านะครับ แล้วก็มียาเซาสูบนะครับ ก็คือเลิกสูบบุหรี่ครับ แล้วก็มีน้ำต่างๆครับ สมุนไพรต่างๆมาให้กินครับ กระเจี๊ยบ
มีอีกสองกลุ่มที่มาร่วมแชร์กับเราของอำเภอวาปีเราก็คือชุมชนบ้านตีมีดของห้วยเกิ้งของเรา ซึ่งเป็นงานหัตถกรรมอันขึ้นชื่อของวาปีอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หมู่บ้านข้าวหลามครับบ้านสี่แจตำบลผาสุกอำเภอวาปี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอวาปีครับส่วนพื้นที่ในเมืองนะครับก็จะเป็นของทางเทศบาลสองมุขมนตรีนครอุดรธานีนะครับพูดถึงเรื่องของออนซอนนครอุดรธานี พูดของเมืองพื้นที่ Public Space นะครับแล้วก็ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวเนื่องกันกับทางโรงเรียนอุดรพิชรพิทยาหน้าสนามบิน ก็พูดในเรื่องของพื้นที่การมีส่วนร่วมการเป็นเมืองการมีเรื่องของชุมชนในเมืองครับผม
ค่ะ โดยเราจะลงพื้นที่สำรวจทำโพลค่ะ โดยมีหัวข้อก็คือไฟจราจรแล้วก็หนองประจักษ์ค่ะ ในส่วนของไฟจราจรก็จะเป็นคำถามที่ว่าไฟจราจรควรจะปล่อยทีละกี่เลน หนึ่ง เลนหรือว่า สอง เลนค่ะ แล้วก็สัญญาณไฟสีส้มควรจะมีทั้งหมดกี่วิ สอง วิหรือว่า สาม วิ แล้วก็อีกอันสุดท้ายไฟจราจรควรจะเป็นระบบตัวเลขหรือว่าเป็นแค่สีเฉยๆค่ะ ในส่วนของหนองประจักษ์ก็คือเอ่อลดการมั่วสุมเพิ่มกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เราขมวดออกมาแล้วก็คือ folk song วาดภาพในสวน แล้วก็มี cover dance ค่ะ
ก็อย่างนอกจากนั้นก็ยังมีอ่า sketcher sketching นะครับที่มาร่วมกันเขียนเมืองอุดรธานีและเขียนชุมชนห้วยเกิ้งแล้วก็จะมี หนังใบไม้ศิลปะจากใบไม้แล้วก็อีกหลายบูธมากเลยครับโรงเรียนใต้ต้นตะกบอย่างเงี้ยครับที่มาร่วมกับเราในวันนี้ครับผม
ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะมีส่วนของการสเก็ตภาพ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพอะไรก็ได้ครับที่อยู่ในในตัวเมืองอุดรและตัวห้วยเกิ้งเพื่อสะท้อนบางอย่างผ่านภาพเขียน ซึ่งภาพเขียนมันจะไม่เหมือนภาพถ่ายครับเพราะภาพถ่ายเนี่ย ทุกคนจะเห็นเหมือนกัน แต่ภาพเขียนเนี่ยแล้วแต่ผู้เขียนเลยว่า มีอารมณ์อย่างไร มองภาพนั้นอย่างไงและถ่ายทอดมันออกมาอย่างไรครับ
พอเด็กๆมาก็ทำให้มีชีวิตชีวา รู้สึกว่ามันแบบน่าสนใจอะค่ะ จะทำให้หมู่บ้านพี่ที่แบบ แต่เดิมมันถ้าสังเกตเห็นนะไม่มีคนเลย ก็รู้สึกว่าพอมีกิจกรรมนี้ก็จะทำให้คนรู้จักบ้านห้วยเกิ้งมากขึ้นค่ะ
การทำให้ทุกคนนะครับรู้จักตำบลห้วยเกิ้งมากยิ่งขึ้น รู้จักงานงิ้วห้วยเกิ้งว่าห้วยเกิ้งก็มีงานงิ้วนะ มีชุมชนชาวจีนนะ
อยากให้กิจกรรมที่ห้วยเกิ้งเนี่ยมีแบบนี้อีกครับเรื่อยๆ เพื่อว่าจะได้ส่งต่อให้กับรุ่นน้องต่อๆไปครับ แล้วเราก็จะได้มาทำพัฒนาชุมชนห้วยเกิ้งไปด้วยกันครับ
หลังจากงานนี้เสร็จนะครับเราอยากเห็น โรงเรียนบ้านวัดโบสถ์คริสต์นะครับโรงพยาบาลห้าหน่วยงานนี้จับมือกันในฐานะคนห้วยเกิ้งพัฒนาห้วยเกิ้งในทุกบริบทให้ห้วยเกิ้งเนี่ยมีมากกว่าโรงงานน้ำตาลมีมากกว่ารถไฟผ่านแต่ให้ห้วยเกิ้งอยู่ด้วยอัตลักษณ์ของตนเองแล้วก็อยากให้เยาวชนให้โรงเรียนเนี่ยออกมามีห้องเรียนในชุมชนแล้วก็อยากให้เกิดความยั่งยืนเพื่อชาวห้วยเกิ้งต่อไปครับ